สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่กำลังเข้ามาชมอยู่ในช่อง YouTube ของธวัชฟาร์มครับ หนูนานครเขวาครับ สารคาม ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นหนูเดือนครึ่งครับ ครับ อันนี้เป็นหนูเพศผู้ครับ บ่อนี้เป็นบ่อขุนครับ ได้เดือนครึ่งครับ วิธีการเลี้ยงหรือว่าคัดออกจากพ่อแม่พันธุ์นะครับ ทางธวัชฟาร์มก็มีวิธีเฮ็ดหนูออกให้มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับ ก็คือ พอเห็นมื้อออกครับ เขียนไว้อยู่บนฝาบ่อครับ เราก็นับไปอีกสามสิบมื้อครับ นับอีกสามสิบมื้อก็ได้เวลาคัดแยกออกมาจากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ เอามาใส่บ่อรวมครับ บ่อขุนครับ แยกก็แยกเป็นตัวผู้ตัวแม่เลยครับ ครับเนี่ยอันนี้หนูเดือนครึ่งครับ ตัวผู้ครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งตัวเมียครับ อันนี้บรรยากาศทางฟาร์มครับ ครับ ฟาร์มน้อยๆครับ ฟาร์มบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าหนูก็ออก ออกถือว่าออกดีครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเบิ่งครับว่ามันออกดีขนาดไหน นี่ผมจะพาเบิ่งของตัวเมียครับ นี่ตัวเมียครับ ตัวเมียเดือนครึ่งครับเนี่ยครับ ตัวเมียเดือนครึ่งก็ถือว่าตัวใหญ่เติบอยู่ครับ คันเปรียบเทียบกับอายุของหนูครับ จากฟาร์มอื่นที่เพิ่นมาเบิ่งครับ เพิ่นก็ว่าหนู หนูมันโตใหญ่อยู่ครับ ไอ้ที่ผมไปเบิ่งก็คันหนูเดือนครึ่งมันก็บ่ประมาณนี้ครับ มันก็บ่ใหญ่ปานนี้ครับ ที่ฟาร์มอื่นครับ เพิ่นก็บอกว่าหนูเดือนครึ่งหยังคือโตใหญ่แท้เพิ่นมาเบิ่งอยู่ในฟาร์มครับ อันนี้ผมก็ขาย หรือว่าเวลาเพิ่นมารับแบ่งผมก็ บอกวันเดือนครับที่แท้จริงครับบ่ได้โกงอายุครับ เพิ่นมาเบิ่งอยู่ฟาร์มก็เขียนไว้เทิงฝาบ่ออยู่ครับ ว่าหนูอายุเท่าไหร่เท่าไหร่ครับ ขายหนูเต็มเดือนเลยครับ ตามที่ขายไปครับ เนี่ยครับผมรีวิวให้เบิ่งครับ หนูเดือนครึ่งครับ ตอนเนี้ย หนูมันผลิต บ่ ทันครับ บ่ทันขาย ผมเปิดรับ หนูในเครือหรือว่าลูกฟาร์มครับ ผู้ใดอยู่แถวๆสารคามหรือว่าใกล้เคียงครับ สนใจอยากเป็นหนูในเครือ คันแรกๆเลี้ยง หรือว่า คิดว่าจะเลี้ยงอยู่ แต่ว่าบ่รู้ว่าจะไปขายไส อันนี้ครับ ก็ผมยินดีรับซื้อคืนครับผมรับซื้อคืนครับ คัน พอขายเองได้ก็ ขายเองครับ อันนี้ผม บอกจั่งซี้เลยครับตรงๆครับ เพราะตอนเนี้ยผมเลี้ยงเป็นอาชีพเสริม ผมก็เฮ็ดงานหลังเลิกงานมาผมก็มาให้หัวอาหารครับ วันอาทิตย์ผมก็จั่งให้อาหารเสริมให้หญ้าครับ อันนี้เป็นหนูขุนครับตัวเมียครับเพศเมียครับ เดือนครึ่งครับ เพราะนี่ครับ นี่ครับเดือนครึ่งครับ เปรียบเทียบเบิ่งกับขนาดอิฐบล็อกครับ เดี๋ยวผมจะรีวิว พ่อแม่พันธุ์กับ ตัวที่มันออกลูกครับว่ามันออกลูกหลายขนาดไหนครับ ผมเลี้ยงแบบสองต่อหนึ่งกับหนึ่งต่อหนึ่งครับ ครับผมมาเบิ่งกันเลยครับ ครับคุณเยี่ยมครับ บรรยากาศฟาร์ม ผมกำลังขยายต่อไปอีกครับป่านี้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นหนู ออกวันที่สามครับหนูใหม่ครับหนูเขาเขาผสมใหม่ออกวันที่สาม เดือนนี้ครับ ครับอันนี้เลี้ยงแบบบ่อคู่ครับ นี่ เลี้ยงสองหนึ่งครับ ตัวเมียอยู่ทางนี้ครับนี่ครับเลี้ยงสองหนึ่ง บ่อที่สามสิบกับบ่อที่สิบยี่สิบเก้าครับ นี่ครับถูก ไอ้หนูไม้นี่ครับเนี่ยครับ ออกลูกครั้งแรกครับ เนี่ยครับ อันนี้เลี้ยงสองหนึ่งครับ ออกวันที่สามกันนี่ครับ เดี๋ยวผมมีรีวิวให้เบิ่งเรื่อยๆครับ เนี่ยบรรยากาศของธวัชฟาร์ม อันนี้ หนูรุ่นสองเดือนครับ เขาผสม วันที่สิบสองเดือนหนึ่งครับ ผสมใหม่ครับ อันนี้ สายพันธุ์พ่อแม่ลูกดกครับ ผมมีรีวิวให้เบิ่งครับ นี่หนูสองเดือนครับ เลี้ยงสองหนึ่งนี่ครับหนูสองเดือน ผมเขา เอาเขาผสมนะครับ เพราะตอนนี้ผมต้องเร่ง เร่งผสมเพื่อที่จะให้มันทัน ต่อลูกค้าครับที่ต้องการหนูครับ แล้วก็อีกข้อดีมันก็ใหญ่ไวครับ พอมาแยกออกจากบ่อขุนครับ เอามาผสมใหม่เลยครับได้สองเดือน ปกติผมจะผสมอยู่ สามเดือนครับ สองเดือนสามเดือนนี่กำลังเขาผสมเลยครับ เนี่ยเขาผสมใหม่ ผมเอาเขาผสมวันที่สิบสองเดือนหนึ่งครับ นี่สายพันธุ์ลูกดกครับสีมันเหลืออยู่ นี่ครับบ่อนี่ บ่อนี่ครับ บ่อนี่เลี้ยงสองหนึ่งครับ อันนี้พ่อพันธุ์ แล้วผมจะจับพ่อพันธุ์ให้เบิ่งครับผมพาเบิ่งลูกมันครับ เลี้ยงบ่อคูครับ นี่ครับลูกมันครับ สังเกตง่ายๆครับขันพ่อแม่พันธุ์บ่ดูหลาย ลูกมันสิออกหลายจังซี่แหละครับ อันนี้ บ่อนี่ออกวันที่สิบเดือนสิบสอง มื้อนี้วันที่สิบหก ก็อีกสี่มื้อครับอีกสี่มื้อคัดออกแล้วครับนี่ครับมีรีวิวให้เบิ่งครับออกลูกดีครับ นี่ครับ ผมจะจับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่เบิ่งครับบ่อนี้ครับ ครับ บ่อที่ยี่สิบห้าครับ ลูกครับ อันนี้ใกล้ สิได้คัดออกไปใส่บ่อขุนแล้วครับ เลี้ยงแบบสองหนึ่งครับ ลักษณะการที่เบิ่งพ่อแม่พันธุ์นะครับหนึ่งครับ เวลาเราเปิดหรือว่า บ่แม่นเจ้าของหรือว่า ลูกค้าที่เข้ามาชมฟาร์มครับมาเปิดเบิ่ง มันก็สิเป็นประมาณนี้ครับบ่ฮ้องบ่ขู่ครับ ครับมันจะคุ้นนะครับตัวนี้ครับมันเล่นมือครับ นี่แหละครับ มันจะออกลูกแล้วมันจะยั่งหลายครับ แล้วลูกก็สิดกครับ ครับตัวผู้ครับ ตัวนี้ยูโรเคิงครับ ผมจะปรับปล่อยน้องครับ ครับ นี่ครับ โอ้ทรง นี่ครับรูปทรงของ สายพันธุ์หนูนานครเขวาครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ ครับเดี๋ยวผมพารีวิวไปบ้างครับ ครับบรรยากาศฟาร์ม นี่ก็ ต่อเติมครับขยายออกมาครับขยายขยายฟาร์ม ล้างบ่อไว้ครับ เตรียมบ่อแล้วครับเดี๋ยวมื้ออื่นวันอาทิตย์ ก็สิได้เอาลงครับ อันนี้ หนูพ่อแม่พันธุ์จัมโบ้ครับ หนูสี่เดือนครับเขาผสมครับ ครับสายพันธุ์หนูนานครเขวาครับลูกของมัน อันนี้หนูสี่เดือนครับ ไก่ทองด้วย เนี่ยผมพาเบิ่งพ่อแม่พันธุ์เจือ เลี้ยงแบบทอคู่สองหนึ่งครับออกลูก ออกลูกแบบ ห่างกันอาทิตย์หนึ่งครับสองแม่พร้อมกัน นะครับ นี่เลี้ยงแบบสองหนึ่งนะครับ ผมรีวิวให้เบิ่งครับ นี่ครับมันมีหนูสองรุ่นเนี่ยครับ หนูสองรุ่นอยู่นำกันครับ ก็ อ้ายมันก็ ใหญ่แล้วครับอีก เจ็ดมื้อครับ ครบเดือนครับ น้องมันก็ทันได้พอเดือนครับ น้องมันอยู่ สิบห้ามื้อครับ นี่ครับหนู นี่ออก สองแม่ครับ ก็อยู่นำกันครับ อ้ายกับน้องครับ หนูสองรุ่นครับเลี้ยงแบบสองหนึ่งครับ ผมเลยอยู่เบิ่งภาพกว้างๆครับ นี่ลูกส่งครับ ลูกส่งสายพันธุ์หนูนานครเขวาครับ เลี้ยงสองหนึ่งครับ ออกลูก ต่อต่อกันครับ ห่างกันอยู่ อาทิตย์กว่าๆครับ ก็ถือว่าให้ลูกดีครับสายพันธุ์นี้ครับ ก็ผมรีวิวให้เบิ่ง แบบนี้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ของธวัชฟาร์มก็รีวิว ฟาร์มให้เบิ่ง ในวันที่สิบหกครับ เดือนหนึ่งครับ หกสี่ครับ ก็ท่านใดสนใจพ่อแม่พันธุ์ครับ ก็ฝากสายพันธุ์ หนูนานครเขวามาเลยครับ ฟาร์มนี่ก็อยู่หน้าโรงเรียนเกษตรครับ ชื่อฟาร์มก็ธวัชฟาร์มครับ หนูนานครเขวาครับ สำหรับคลิปนี้ธวัชฟาร์มก็ขอ สวัสดีครับ